ค่ะ ไวยากรณ์ตัวแรกของบทที่ 22 นะคะ เป็นเรื่องตะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้สมมุติหรือตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่ง หรือสภาพอย่างหนึ่งแล้วจะทำอย่างไรต่อไป
คำที่ปรากฏข้างหน้าเป็นได้ทั้งคำกริยา คุณศัพท์ และคำนาม โดยผันให้อยู่ในรูปตะค่ะ ตัวอย่างนะคะ天気が良かったら海に行きましょう。天気が良かったら海に行きましょう。
ค่ะ ประโยคนี้
天気が良かったก็คืออันนี้มาจากอีใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปตะ ก็กลายเป็นโยคัตตะค่ะ นี้ก็เขาบอกว่าถ้าอากาศดี ไปทะเลกันดีกว่า ถ้าอากาศดี ไปทะเลกันดีกว่า ประโยคต่อมานะคะ仕事が大変だったらやめます。仕事が大変だったらやめます。
ค่ะ
อันนี้大変เป็น adjective นะใช่ไหมคะ เปลี่ยนให้เป็นรูปตะก็กลายเป็นไทเฮงดัตตะค่ะ ประโยคนี้เขาก็บอกว่า ถ้างานลำบากก็จะลาออก ถ้างานลำบากก็จะลาออก ต่อมานะคะ面白い本だったら買います。面白い本だったら買います。本เป็นคำนาม เปลี่ยนให้เป็นรูปตะก็กลายเป็นฮงดัตตะค่ะ อันนี้ก็บอกว่าถ้าหนังสือสนุกก็จะซื้อ ถ้าหนังสือสนุกก็จะซื้อ ต่อมานะคะこの3つの質問に答えられたらこれをプレゼントします。この3つの質問に答えられたらこれをプレゼントします。ค่ะ ประโยคนี้นะคะ答えられるเป็นกริยาใช่ไหมคะ ก็คือตอบได้ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นรูปอดีตก็กลายเป็น答えられたก็คือถ้าตอบคำถาม3ข้อนี้ได้ จะให้นี่เป็นของขวัญ ถ้าตอบคำถาม3ข้อนี้ได้ จะให้นี่เป็นของขวัญ ต่อมานะคะ อาจจะเติมคำว่าโมชิ
ที่แปลว่าสมมติว่า
ไว้หน้าประโยคด้วยก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างนะคะ
もし雨が降ったらどうしますか？もし雨が降ったらどうしますか？สมมุติว่าถ้าฝนตกจะทำอย่างไร สมมุติว่าถ้าฝนตกจะทำอย่างไร
นอกจากนี้นะคะ ในกรณีที่ประโยคเงื่อนไขและประโยคหลักมีประธานคนละตัว
อย่างเช่นประโยคนี้นะคะもし雨が降ったらどうしますか？ถ้าฝนตก ฝนในที่นี้เป็นประธานของประโยคที่เป็นเงื่อนไข
ใช่ไหมคะ ดังนั้นประธานในประโยคเงื่อนไขเราก็จะใช้กะค่ะ
ส่วนอีกประโยคนึง ประโยคนี้どうしますか
อันนี้
ประธานจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่เราคุยด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าฝนตกจะทำอย่างไร ก็คือถ้าฝนตกคุณจะทำอย่างไร
ดังนั้น
ประธานสองตัวนี้ประโยคหลัก
และประโยคเงื่อนไข มีประธานคนละตัว
กัน ประธานในประโยคเงื่อนไขก็เลยใช้คำช่วยกะค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ。